สวัสดีจ้า เจอกับสาวซอนย่าสาวบ้านป่านะจ้า ก็ วันนี้ก็ซอนย่ามาผัด เครื่องในหมูนะคะ ตับหมูนะคะ ตับหมูนะคะ กับต้นหอมนะคะ ก็มีน้ำพริกกะปินะคะ แซ่บๆ หน่อไม้แล้วก็พริกหยวกนะคะ ก็ มะเขือค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยดูสิ น่ากิน น่ากิน น่ากินมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมานั่งกินกันนะคะ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ เจอกับสาวบ้านป่านะคะ มาเด้อกินข้าวจ้า กินข้าวด้วยกันนะคะ ก็ ผัด ผัดตับกับดอกหอมนะคะ ผัดตับกับดอกหอม แล้วก็น้ำพริก กะปิสุดแซ่บนะคะ ใส่มะเขือพวงลอยด้วยนะคะ เนี่ย ก็มีผักก็ หน่อไม้ เอ่อ พริกหยวก แล้วก็มะเขือค่ะ มาจ้ากินด้วยกันค่ะ ก็
มะเขืออะไรใหญ่จัง
ตอบคอมเมนต์ช้าขอบ ประทานโทษประทานอภัยด้วยนะคะ เพราะว่าสัญญาช่วงนี้สัญญายุ่งๆค่ะ ก็ก็ตอบก็ตอบทุกคนนะคะ บางทีคอมเมนต์ก็ไม่เห็นไม่เจอบ้างอะไรเงี้ยก็มาช้าก็ตอบตอบทุกคนนะคะ ช้าอะไรก็ตอบนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้แวะไปหาใครเลยช่วงนี้ นะคะ ก็สัญญาก็ เมื่อวานก็พาลูกไป ไปว่ายน้ำ วันนี้ไม่ได้ไปเพราะ กลัวเด็กเป็นไข้ไง อาทิตย์หน้าก็พาคนโตไปทัศนศึกษาที่ที่อุบลนะคะ โอเคนะคะ มากินข้าวกันจ้า <laughs> กินข้าวกันเด้อค่ะ นี่ดอกหอม กับกับ อร่อย
ไม่อร่อยอะไรอ่ะ ไม่หรอ
อืม อืม เบาๆลูก
เบาแล้ว นะ
กินดีๆ
นะ
ครับ
จับยอย
ครับตับอร่อยลูกกินไป นั่งคุยกับแม่ไหม มือมา
อืม นะ
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยมานี่ เร็ว
นะ
มาเร็ว มามามา มาตรงนี้เร็ว มากินข้าวก่อนค่อยดู มาลูกมา เขามีตับทอดนะคะ เขากินขนมปัง
นมสด
นมสด เก็บมานี่ เก็บมานี่ เก็บมานี่อีกเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ยา
อืม
แม่
ครับผม
จับหนู
โอ้ กินไป
โจ๊กโจ๊ก นี่นี่ นุ่มนุ่ม แป้งแป้ง ดิดิ เจาะจ๊ะ จับปูอา เจาะเยอะจับปูอา
อร่อยเลิศ วิธีล้างตับนะคะ ก็ น้ำส้มสายชูนะคะ ขยำขยำแล้วก็ล้างออก แล้วก็เอาแป้ง แป้งอะไรก็ได้หมักยำหมักเอาไว้ก่อนแล้วก็ล้างออกไม่มีกลิ่น บางทีตับมันถ้าไม่ล้างงั้นก็เหม็นคาวค่ะ
นมสด
ครับ นมสด
นมสด นมสด นมสด
นมสดนี่ หน่อไม้
แม่นมสดหายไปไหนอ่ะ
ครับผม
แม่นมสดหาย แม่
ครับ
งูใส่น้ำทั้งหมดเลย
อืม
งูใส่น้ำ
อืม
ทั้งหมดเลย
อืม
หนูอยากใส่ให้เลย
อืม
น้ำน้ำตัวนี้ น้ำจะป๊อด
ทำไมนะ
น้ำสปอต
อืมน้ำสับปะรดถูก
ทำไมแม่กินไม่หมดอ่ะ
อืม
ทำไมแม่กินไม่หมด
อืม
ฮะ
ซื้ออะไรลูก
ทำไมแม่กินข้าวไม่หมดอ่ะ
อืมกินหมดนั่นแหละ แม่กินไม่หมดหรอก
ทำไมไม่กินอ่ะ ฮะ
อืม อ๋อ ทุกดวง
น้อยอ่ะ พอต้องจังดัง ต้องจับเปล่า
เบาๆนะเบาๆเด้อ อร่อยจ้า มาเด้อ ครับ ดอกหอม หอมดอกหอมแพงอะฮะ ที่ปากมัน
อืม
หกเจ็ดต้นอ่ะสิบบาท
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ช่วงนี้กำลังแพง ดอกหอม กะปิแซ่บมากเลย แม่แม่เบาๆ เบาๆเบาๆลูก เออ เดี๋ยวให้รู้
ไม่ทำไมไม่ดังเลย
อืมเดี๋ยวเพิ่งดังลูก ให้แม่กินข้าวเสร็จก่อนเด้อ อร่อยไหม อืม
หนึ่งสอง หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
นัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขนม
อืม
ปัง
ครับ
มีตัง
อืม แดดร้อนอากาศร้อน ร้อนมากมาย ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ ร้อนจริงๆ ฟองน้ำโดนโทรศัพท์นะ อืมอืม ปิด ปิดก่อน
น้องไม่อยากทำให้ดัง
ไว้ อืม พริก ต้มอร่อย
รู้
เลือด มาเด้อ ทุกคนเลย อืมอืมอืม อืมอืม มันจะเลอะ
มือ มือหนูเหนียว
ไปล้างมือปะ ไปล้างมือ ไปล้างมือเลยไปล้างมือ ไปล้างมือไปลูกไป ปุย ปุย พูดฟังไหมลูก อืม อืม อร่อย
แม่มือหนูเหนียว
ไปล้าง
หนูไม่ล้าง ของหนูก็เหนียว
โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปรีบไปรีบมารีบไปจ้ะ